สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้เวลา ทำความสะอาด บ้านน้อย สวนมันรก หญ้าขึ้นก็ตัดหญ้า เขาตัดหญ้าเสร็จแล้วเขาก็จะเอา เศษหญ้ามาทิ้งใน ลัง สีดำนี้นะคะ คราวนี้คุณเขาจะเดินเข้ามายังไง เพราะว่าฟักทอง มันปิดทางเข้าหมดแล้ว ดูความพยายาม ระวังฟักทองของดิฉันนะคะ ห้ามเหยียบ <laughs> พอดีว่างๆ มายงพริกทำรุ่นให้มันจักนิด พอได้เก็บ เป็นลูกเออ กระเทียมปลูกพอได้กิน กินใบ มะเขือไม่รู้จะได้ กินทันหนาวไหมน้อ นั่นแหละว่างๆไม่รู้จะไปไหนพี่น้องเอ้ย มาอยู่คลุกในสวนนี่แหละ มาเก็บขึ้นช่ายให้พี่สาว แกบอกว่า ตัดไป แต่เราไม่จ้ะ เราถอนทั้งต้นไปเลย มันเยอะนะ ตัดหญ้าเสร็จแล้วกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับ